นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรระบุ ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองฉบับที่พศที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่าไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ สภาได้ส่งร่างดังกล่าวไปยังนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคม หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีมีเวลา 5 วันก่อนที่จะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม เพื่อส่งลงพระปรมาภิไธย ทั้งนี้ยังมีกฎหมายที่สำคัญที่ควรได้รับการพิจารณาในสภา ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ดังนั้นหากรัฐบาลอยากให้กฎหมายเหล่านี้ผ่านจำเป็นต้องดูเรื่ององค์ประชุม ทั้งนี้ขอความร่วมมือกับสมาชิกว่าการประชุมสภาวันพุธวันพฤหัส ขอให้ใช้เวลาประชุมยาวกว่าปกติ เพราะวันศุกร์มีปัญหาสมาชิกไม่ค่อยอยากประชุม ทั้งนี้จะมีการประชุมสภาวันศุกร์ในสัปดาห์หน้าอีกครั้ง แล้วจะไม่ได้ประชุมวันศุกร์จนถึงสิ้นปี ส่วนปัญหาสภาล่มเมื่อ 7 ธันวาคมที่ผ่านมา มาจากองค์ประชุมไม่ครบ และยอมรับว่าตนก็ลืมแสดงตนเป็นองค์ประชุม มัวแต่ยุ่งกับการชี้แจงให้สมาชิก นอกจากนั้นยังปรากฏว่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แสดงตนทั้งวิธีการประกาศผ่านไมโครโฟน และซ้ำด้วยการเสียบบัตร จึงทำให้องค์ประชุมขาดไป1เสียง ที่สุดต้องปิดการประชุมไป